ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น 1,400 วัตต์ นะครับเป็นกริดสีเงิน กริดไทตัวนี้นะครับเจ้าของซื้อมาใช้ได้ประมาณ 1 เดือน ก็เกิดอาการ error ไม่ run นะครับไฟ AC ไม่เข้านี่นะครับ ก็เสียบปลั๊กแล้วนะฮะ on breaker แล้ว ไฟ AC grid ไม่ติดนะครับไฟสีน้ำเงินตรงนี้ไม่ติด ส่วนทางฝั่ง ทางฝั่ง DC นะครับก็ ยังทำงานปกตินะครับอันนี้ผมจ่ายไฟเข้ามา ที่ 42 โวลต์นะครับก็เปิดติด นี่นะครับ แต่ไม่รันนะฮะ error เพราะว่า มันมีปัญหา ทางฝั่ง AC นะครับ สาเหตุ เบื้องต้นนะฮะคาดเดาเบื้องต้นนะครับน่าจะเกิดจาก MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตนะครับแล้วก็ฟิวส์ขาด นะครับ คิดว่านะ ยังไม่ได้แกะดูนะฮะอันนี้ใช้ได้เดือนเดียวเองนะครับ ก็ เดี๋ยว ลองแกะเช็คกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่คาดเดาหรือเปล่านะฮะ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ครับก็เปิดฝาออกมาเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ตัวนี้ แล้วก็ MOSFET ตัวเนี้ยนะครับช็อต แต่สังเกตว่า กริดไทตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ แต่อุปกรณ์ที่ใส่มา เป็นอุปกรณ์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะอันนี้ยังไม่เคยซ่อมนะครับอันนี้เจ้าของเครื่องก็สั่งมา ใหม่ๆเลยใช้งานได้1 เดือนยังไม่เคยไปแกะซ่อมที่ไหนเลยนะครับ นี่นะฮะผมลองดูที่ตัว MOSFET นะครับสังเกตว่าตรงรูยึดน็อตเนี่ย นี่นะฮะมีรอยสนิมก็คือเป็น MOSFET ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับก็เป็นของใหม่ๆ ผลิตจากจีนนะครับแต่ว่าอะไหล่บางตัวก็เป็นอะไหล่เก่าที่เอามาใส่ แต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมอะไรเก่ามันก็ไม่มีปัญหาถ้ามันใช้งานได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับว่ามันใช้งาน แล้วได้แค่เดือนเดียวแล้วพังหรือเปล่าที่ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่า สาเหตุของการ พังนะครับอาการ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตมันมีหลาย อย่างนะฮะที่ทำให้มันเสียว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าไม่เสถียรอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาส ที่จะทำให้มันพัง ก็โอเคเดี๋ยวจะต้องถอดบอร์ดออกมานะครับเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้แล้วก็ฟิวส์นะครับ เปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวที่เสียนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็ทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดูนะครับเพื่อดูว่ายังมีอะไรช็อตอยู่อีกหรือเปล่า นะครับก็จ่ายผ่านหลอดไฟนะฮะ on breaker นะครับ หลอดไฟไม่ติด นะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะฮะนี่นะครับหลอดไฟสีน้ำเงินติดแล้วนะครับไฟแสดงสถานะ ไฟ AC นะฮะ ก็ตอนนี้มีไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็วัดรูปคลื่นนะครับ ที่ MOSFET ทั้ง4ตัว เพื่อดูรูปแบบของสัญญาณว่ามันปกติหรือเปล่านะครับโดยเริ่มจากตัว นี้ก่อนนะฮะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ หนีบสายออสซิลโลสโคปแล้วก็ on ไฟ AC เข้านะฮะ นี่นะครับ รูปคลื่นก็จะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมีความถี่ 50 เฮิรตซ์นะฮะ สังเกตโวลต์ peak to peak นะครับ ต้อง ไม่ต่ำกว่า 11 โวลต์นะครับแล้วก็ไม่เกิน 13 โวลต์ ก็ถึงจะถือว่าปกตินะครับ สัญญาณเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ มีความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ MOSFET ตัวที่ 1 ปกตินะครับ จับตัวที่2นะครับตัวที่2นี่จะเป็นตัวที่มันเสียนะครับตัวที่มันช็อตมันจะช็อตตัวที่2นี่แหละอันนี้เป็นตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะฮะก็ on breaker นะครับ สัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 นะครับรูปแบบสัญญาณก็ปกตินะครับ ต่อไปก็ถัดมาตัวที่3นะฮะ ตัวที่3นะครับ on breaker นี่นะฮะตัวที่3นะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ รูปแบบสัญญาณก็ปกตินะครับ ต่อไปตัวที่4 ตัวที่ 4 นะฮะ ตัวที่ 4 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ โอเค สัญญาณ ที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัวปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ โดยจะจ่ายไฟ ที่ 42 โวลต์นะครับ จำกัดกระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะฮะ ก็ on จ่ายไฟนะครับ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ นะครับ ข้อสังเกตของผมก็คือถ้า จ่ายไฟ 42 โวลต์ limit กระแส 3 แอมป์ ถ้ากริดไท ทำงานได้ปกตินะครับ มันจะต้องผลิตกำลังวัตต์ได้อยู่ที่ ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับ ถ้าผลิตได้เกิน 100 วัตต์ก็คือปกติ ถ้าต่ำกว่า 100 วัตต์ก็แสดงว่ายังไม่ปกติเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ on AC นะครับ เปิดสวิตช์ รันได้หรือเปล่า รันแล้วนะครับทีนี้มาดูกัน มาดูที่วัตต์ AC นะครับ นี่นะครับสวิงขึ้นไปอยู่ที่ 108 วัตต์นะฮะสูงสุด นะครับ106 วัตต์นะฮะ106 วัตต์นะครับโอเค ก็แสดงว่าตอนนี้มันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะฮะรันได้แล้วผลิตไฟปกติแล้ว ครับก็ เดี๋ยว ประกอบ นะครับประกอบเข้าที่แล้วเดี๋ยวมาเทสวัตต์สูงๆกันนะครับว่า มันจะทำงานที่กำลังวัตต์สูงๆได้ปกติหรือเปล่านะฮะ ครับก็ประกอบเสร็จแล้ว ครับมาทดลองรันที่วัตต์สูงๆดูนะครับผมก็จะปรับกระแส power supply ที่ 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์ กระแส 18 แอมป์นะครับ ถ้ากริดไทปกตินะครับถ้ารันได้ปกติมันจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่590 ถึง 600 วัตต์นะครับ ถ้าไม่ถึงก็แสดงว่ายังไม่ปกตินะครับถ้าปกติจะต้องอยู่ประมาณนี้นะฮะ590 ถึง 600ทดลองดูเลย รันแล้วนะครับ นี่ดูวัตต์ทาง AC นะฮะ594 วัตต์นะครับสูงสุด622นะครับ610 วัตต์616โอเค นะครับ กริดไทก็สามารถ รันได้ปกติแล้วนะครับผลิตไฟได้ปกติแล้วนะฮะ แต่ผมจะไม่รันนานนะครับเพราะว่า power supply ผมมันเดี๋ยวมันจะพังนะครับก็รันแค่ทดสอบ แค่เบื้องต้นว่ามันสามารถผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับก็สำหรับกริดไทตัวนี้นะฮะ ใช้ได้เพียงแค่เดือนเดียวนะครับก็เกิดอาการ error ไม่รันนะฮะสาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ แต่ต้นเหตุมาจากอะไรนั้นก็มันก็สรุปได้ยากนะฮะ อาการ MOSFET ช็อต แล้วก็ฟิวส์ขาด ทางฝั่ง AC เนี่ยมันเกิดจาก หลายสาเหตุนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจาก ความไม่เสถียรของไฟฟ้านะฮะ ทำให้มันเกิดความเสียหายนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ